พี่ก็ใช้รองเท้าสวย
โอ้ my pretty pretty boy I love you oh my
เออนึกว่าไม่ตายแล้วนะตะกี้อุ้ยเสื้อฟูอยู่แฮะ เจ๋ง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 
เกิดระเบิดตอนเล่น กัด ตายจริง
ตั้งแต่แรกก็ได้แล้วนะ
จริงๆน่าใช้เคอร์ติดวัดไปเลย อย่างที่บอก
มือใหม่มาวะขอเช็คแป๊บ
เอ้ยกดสมุดแล้วไม่โดนหัวเคอร์ติส ห่วย
ก็ไม่ใหม่นะโอ้มันเป็นอินเตอร์ลับ อุ้ย 1.2M เฮีย
What the fuck
เท่าไหร่เท่าไหร่
1.2M เลยเหรอผม600,000 เองพี่
ของ
1.2 เลยเหรอตัวนั้นอะ
อืมใช่
เชี่ยมันขนอะไรมาวะ
มันไปฆ่าคนมาประมาณ3คนอ่ะ
น่าจะตึงหน่อยนะ เอามันเอา โอ้สวยคิว โอ้สวย ฮะ
มา
กอดฟิงเกอร์เปลี่ยนรองเท้าเป็นกิ้งนะแต่หลบไม่ทันนะ
จาก นั้น
<laughs>
ตอนลา
นิ้วพระเจ้าไม่ทำงาน
ฉันคงเคยส่ง
หลบหลังเสาแล้ว
จิตเธอไป เพราะ เข้าใจตลอดมา
กดผิด
คอยรักฉันบังสายตาสบายเลย
เอาเลยผักเลย
ที่เป็นแค่เพื่อนที่ดี
โอเคโอเคโอเค
592ก็พี่นึกว่าน้องจะเอาไง
เนี่ยสู้ไม่ได้เลย โอเคแม่งมีลบสแต็กครั้งเอออี
มานะอีนะ
ตาย
เงียบเหงาเท่าไร <laughs>
บอกว่าคืนดินและท้องฟ้า
เฮ้ยขวดสุดท้าย โอ้ยมันเซฟอะมันรู้อะแต่มานามันหมดครับมันมานาหมด
อ่าฮะ
ยิ้วครับมันมานาหมดกูไปที่ ตดยาแล้วตดยาแล้วมันกระดกยาแล้วมันทำทุกอย่างแล้ว เธออยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉัน ยาพิษกูขวดสุดท้าย ทำงาน สวย พี่เองไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะเล็งพี่อุ้ยมันเล็งพี่ จุก พี่อยู่อุ้ยตายพี่ตาย <laughs>
อ้อ
เกือบตาย
อ้อ แม่งเกือบตาย โอ้ย
อุ้ย ป่วยแล้วไง วิ่งออกมาทำไมมานาพี่หมดพี่โดนเปิดขวดใช่ปะ โอ้ป่วยแล้ว ชิบหายละมานาพี่หมด สวยแล้วกู ลาก่อนพี่โอ๊ต ตอนนี้เราแพ้ มานาหมด วิ่ง วิ่งหัวพี่มายัง กดหัวแล้วปั๊มฮิว
ยัง ไปด้วย
วิ่ง
มาละ
เปิดกูติเปิดกูติเปิดกูติ เฮ้ยโอ้ ว้าวเชื่อได้ไงวะเฮีย อ้า no แบะ
โอ้โห น้องๆคิดว่าพี่ฆ่ามันได้ไหม
ไม่รู้อะ
ได้
จริงปะเนี่ย
เนี่ยพี่ฆ่ามันตายแล้วจริง
โอ้ยเฮียชนะเฉย โอเคชนะได้ของกลับมาเย้ย
กูทำได้ไงวะเนี่ย
บาย แม้เราไม่ได้ติด ใจ และฟ้า อาจจะไม่สลาย
ฉลามชอบงับคุณ
สุดท้ายของหัวใจ และชีวิตเรา รอยจะไป เอ๊ะยอมเลย ยอม
แต่ผมไม่ชอบคุณนัท
เธอ แต่เสียใจ
ทำไมขวานนั้นไม่มาช่วยเลยอ่ะ
ไม่รู้เปลี่ยน skill อยู่มั้ง
เพราะ เธอ
อ๋อเปลี่ยน W ตอนแรก W มันใช้ W กระโดดเพิ่งเปลี่ยนเป็นจอกอเมื่อกี้
ยัง ไม่ได้
ทำทั้งคู่อ่ะทำเจริญอะ เฮ้ยมันหลุดมันหลุดมันหลุดโอกาสของเรามาถึงแล้ว
เอ้ย
จะให้ตีหรือจะให้รอ ไอ้เหี้ยพิมพ์จีนใส่กูตี
ตีตี
มันพิมพ์จีนอ่ะเราอ่านไม่ออกเราตีแต่ว่าเราไม่ผิด
เลยสัตว์ ไอ้เหี้ยกูตีเลยเหี้ย
เฮ้ยนาย ผักเหรอ
เออไม่มีคำว่าเป็นอยู่ในนี้ทั้งนั้น
ไม่รู้นายใส่ชุดแพงอ่ะ ยังไงผมก็ต้องเอาอ่ะ
อืมแล้วมันมีเซตกูอยู่ในนั้นน่ะ
จริง
ไอ้เหี้ยพิมพ์จีนกูตีเลยสัตว์
ผมหิวอ่ะผมหิวอ่ะ ไอ้พี่ตีไอ้พี่ฆ่าไอ้พี่ฆ่า ว้าว
เออมันมีเซตผมอยู่ในนั้นน่ะอย่างนั้นแหละ
เอาจริงเหรอเอกต้องโดนคู่นี้ฆ่าเหรอ
ใช่โดนไปเมื่อกี้เลย
I'm cold-hearted, but I'm just getting started.